สุดทางรัก 7 ปีแล้วล่ะค่ะ รักซอสุดทางสาวฟ้าอึกอักตอบความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่ม เลิกหรือไม่เลิกพูดยาก รักมาสุดทางจริงหรือไม่ ก็ไม่มีรูปคู่ ไม่ลงรูปหวานกันมาสักระยะใหญ่ๆแล้วสำหรับคู่รักนักแสดงยูทูบเบอร์สาวฟ้า ศาสตร์ศิลป์สุภากับนักร้องหนุ่ม นักร้องนำวง Slot Machine ค่ะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เคยออกมายอมรับตรงๆว่าได้ทดลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก่อนจะแต่งงานได้ฝ่ายหญิงได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับฝ่ายชายที่บ้านตั้งแต่ปี 2563 อีกทั้งยังเคยคิดถึงเรื่องแต่งงานแล้วด้วย แต่ล่าสุดนี้กลิ่นโชยออกมาไม่ดีแล้วล่ะค่ะ วันที่ 17 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวมีโอกาสได้เจอกับนักแสดงสาวอย่างฟ้า ที่เดินทางมาโปรโมทภาพยนตร์เรื่องวอนเธอที่ตึกข่าวสด โดยได้มีการอัปเดตถึงเรื่องหัวใจว่ายังรักกันกับแฟนหนุ่มหรือไม่ ซึ่งเธอก็อึกอักจะตอบ แต่ก็ยอมรับว่าเจอกันน้อยลงค่ะ เมื่อมีการถามถึงเรื่องหัวใจว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เธอก็บอกว่าก็ต่างคนต่างทำงานค่ะ ทุกอย่างยังปกติราบรื่นไหม จะว่ายังไงดี คือก็มีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยลง แล้วต่างคนก็ต่างทำงานมากกว่า ก็เลยไม่ค่อยได้คุย ก็คือเมื่อก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะเห็นว่ามีภาพหวานออกมาบ่อย แต่ทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเลย เธอก็บอกว่าก็ประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ว่าคือจะว่าไงดี ก็คือมันเข้าใจกันมากกว่า พอมันเข้าใจมันก็ไม่ได้เป็นปัญหา ต่างคนก็ต่างมีอะไรเป็นของตัวเอง มีเป้าหมายที่ชัดเจน มันอาจจะผ่านมาด้วย แล้วก็พอกลับมางานเริ่มเยอะทุกอย่างมันเริ่มปกติก็เลยแบบว่าจะต้องไปโฟกัสที่เรื่องของงานค่ะ และนั่นก็เป็นเหตุผลในว่าจริง ๆ แล้วทั้งคู่ก็ยังคงอยู่ด้วยกัน แต่ก็อาจจะมีบางครั้งที่ต้องห่างกันเพราะว่าด้วยภาระของงานนั่นเองล่ะค่ะ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ